ขั้นตอนที่3นะคะ แบบสายกระเป๋า เรามาวางที่ผ้านะคะ แล้วก็ตัดได้แบบนี้นะคะ ตัด2ชิ้น เอาด้านผิด แบบนี้นะคะ ประกบกันแล้วก็เนาด้นถอยหลังทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็กลับตะเข็บออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสายกระเป๋า แล้วเรานำใยโพลีนะคะ เข้าไปใน สายกระเป๋านะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยคือใช้ตะเกียบช่วย ดันใยโพลีเข้าไปนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ในเมื่อเรายัดใยโพลีเข้าไปแล้วทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ เป็นอันว่าเสร็จการทำหูกระเป๋านะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ เป็นการประกอบตัวกระเป๋านะคะ ก็จะมีตัวกลาง1ชิ้น ด้านข้าง2ชิ้นนะคะ เราก็นำมาเอาเข็มหมุดกัดนะคะ เอาเข็มหมุดกัดเพื่อที่เวลาเราจะด้นมือได้ง่ายๆนะคะ เข็มหมุดกัดโดยรอบเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ อันนี้ด้านที่1นะคะ เราก็นำเข็ม ด้นเข้ามาประมาณ1เซนนะคะ โดยรอบแบบนี้เลยนะคะ จะทำแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ อีกฝั่งหนึ่งด้านนี้ก็จะทำเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนด้านนี้นะคะ ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จรูปทรง แล้วก็จะออกมาเป็น แบบนี้นะคะ ถ้าเรากลับออกมาแล้ว จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราประกอบตัวกระเป๋าค่ะ